อมก่อนเอ้ยเรียกน้องออมไม่ได้วันนี้ต้องเรียกพี่กรณ์พี่กรณ์ฮาร์ปหนู
พี่กรณ์
ชุดเขาคอนเซ็ปต์วันนี้ยังไงคะ
คอนเซ็ปต์วันนี้คือไม่ใส่ hairpiece
แล้วยังไงต่อ
แค่นั้นเอง นี่คือทรงเดียวที่ทำออกมาได้
แล้ว
<laughs> แล้วก็ ใส่สูทเฉยๆเพราะว่าช่องสามหนาว
อ่ะ
แล้วคนก็เรียกพี่กรณ์พี่กรณ์หนูก็รอยยิ้มที่หายไป อย่างนี้เลย
ทำไมล่ะพี่กรณ์ก็น่ารักดีออก
ก็ได้ก็ได้ พี่กันก็ได้
อ๋อคือวันนี้คือไม่อยากใส่ hairpiece มันก็เลยต้องทำผมให้ออกมาดูแบบ boyish หน่อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องเข้ากับสูท
ใช่เพราะผมฉันเป็นผมแบบผมซอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วยังไงล่ะกระแสจากแฟนๆที่เรียกพี่กรณ์เขาเป็นยังไงสำหรับตัว พี่กรณ์เอง
เรียกได้ค่ะจริงๆเราก็ชื่อกรณพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เรียกได้เรียกได้
งั้นถามพี่หลิงหน่อยรู้สึกยังไงกับลุคพี่กรณ์บ้าง
อืม ชอบ
เอาสิต่อให้ใครไม่ชอบแต่ถ้าคนนี้ชอบแปลว่า รอยยิ้มที่กลับมา
<laughs> รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่แบบว่า เหมือนเกิดมาเพื่อน้องออมอ่ะ
นี่
เห็นไหมล่ะใครจะอวยฉันได้เท่าพี่ฉัน
เข้าใจปะ ใครจะไปกล้าใส่
รอยยิ้มที่หายไป
รอยยิ้มที่กลับมาอันนี้คือกลับมาเพราะตลกคือจริงๆวันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจแต่งให้เป็นแบบไหนแต่ว่าแบบปกติอะเราใส่โป๊มาเยอะละแล้วช่วงนี้รู้สึกว่า
เออ
ใส่อะไรนะคะ
หนาวโป๊
ใส่โป๊อ๋อพอใส่โป๊ต้องมีคนไปวุ่นวายหาผ้าหาอะไร
ใส่แบบ
จริง
มาคุม
หนูก็เลยว่า
ให้ไม่ได้พูดไม่ได้คุย
จบที่ยินยินสุดๆดีกว่านะหนึ่งคือไม่หนาวสองคือไม่มีพรบไม่มีอะไรทั้งนั้น
เออ เออเลิศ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 
จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงดีไหม
เออดีฮะ
จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายหาผ้า
ปกติบ้านนี้แบบมีพรบอะไรปะ
โป๊
โป๊
เนี่ยกล่าวหาอีกแล้ว
เนี่ยคนนี้เขาชอบแต่งโป๊ฉันเห็นในซีบิกินี่
ไม่กล่าวหาเป็นเรื่อง No no
บิกินี่
2 ปีที่แล้วนานแล้ว ไม่ล่าสุดเพิ่งลงไม่นานมานี้
อ่ะ
พี่แน่บอกอย่าเริ่ม
เรียกว่าแต่ละคู่เขาจะมีพรบของเขาแต่นี้ก็เป็นพรบที่ถูกแหกประจำแหละเนาะ
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆมันก็แค่
จริง
ไม่ได้ว่าอะไร
แบบว่า ก็ใช่เพราะเวลาสัมภาษณ์มันก็มีแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยไงบวกกับตัวน้องเขา active
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
ก็หาผ้ามาเนี่ยเมื่อกี้น้องก็บอกว่าหนาวก็ต้อง
หวง ปักสัน หวง
ไม่ใช่เป็นห่วงเป็นห่วงน้องหนาว
อ่ะ กลับมาค่ะกลับมาถึงที่ความรู้สึก
And I didn't.